สวัสดีครับพบกับช่องตอง8นะครับ คลิปนี้ตอง8จะพามาดูมันสำปะหลังที่เปลี่ยนดินนะครับเรามาตามผลงานหลังจากคลิปที่แล้วนะครับให้ดู ความดกของรากมันสำปะหลังนะครับแล้วมาดูคลิปนี้เราจะพามาดูความใหญ่นะครับความใหญ่ความเจริญเติบโตของมันสำปะหลังที่เปลี่ยนดินนะครับ เห็นไหมครับแปลงนี้มันสำปะหลัง6เดือนแล้วนะครับ6เดือนใกล้จะเต็ม7เดือนแล้วครับก็คือใกล้จะถอนได้แล้วนะผมจะให้ดูเห็นไหมครับความถี่ของตาเขานะ ความถี่ของตานี้เนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันสำปะหลังจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะครับต้นมันนะครับต้นมันสำปะหลังจะสมบูรณ์ หรือไม่สมบูรณ์ไม่ได้อยู่ที่ความใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ความสูงนะครับอยู่ที่ตานะครับ บางต้นนะครับบางต้นพันธุ์บางต้นสายพันธุ์ต้นเล็ก ตาถี่นะครับแต่บางต้นต้นยาวนะครับแต่ตายืดหรือว่าตา กว้างตากว้างนะก็จะไม่สมบูรณ์ครับ คือมันสำปะหลังจะดูความสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อดูที่ตาเท่านั้นนะครับ แปลงนี้เขาใช้มันดินทรายนะครับมันดินทราย มาปลูกนะครับเขาใช้มา เกือบทุกปีนะเขาใช้มาเกือบทุกปี พอดีผมมาเห็นผมก็เลยถามเขาว่าใช้ มัน สายพันธุ์อะไรนะถึงได้สูงใหญ่ขนาดนี้นะครับเขาก็บอกว่า ก็ใช้พันธุ์เดิมของเขาเนี่ยนะแต่ว่าเขาใช้มาจากดินทรายอีกแปลงหนึ่งของเขามาปลูกนะครับทุกปีนะเขาสลับหมุนเวียนกันอย่างนี้ครับเขามีดินแดงกับดินทรายนะครับเห็นไหมครับ ดูครับ ความสมบูรณ์ของเขาสูงนะครับสูงกว่าผมอีกนะครับ สูงกว่าผมประมาณ 3-4 เมตรได้นะครับนะตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในใต้พุ่มนะเห็นไหมครับความใหญ่ของโคนต้นนะครับความใหญ่ของโคนต้นความใหญ่ของกิ่งพันธุ์เห็นไหมครับนะครับถ้าได้สายพันธุ์ไปลักษณะนี้นะครับความสมบูรณ์ของกิ่งพันธุ์รับรองนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งตาถี่อย่างนี้ครับนะ ความดกหรือว่าเปอร์เซ็นต์การเกิดจะสมบูรณ์มากนะครับจะสมบูรณ์มากนะครับเนี่ยครับ ก็อย่างที่บอกนะครับนะว่าการเปลี่ยนดินนั้นมันจะช่วยให้รากของมันสำปะหลังแรงนะครับรากของมันสำปะหลัง แต่ละสายพันธุ์นั้นแรงมากนะครับเพราะว่าก็เคยทำมาเป็นประจำนะครับ ก็เคยทำมาเป็นประจำนะครับ คือดินนะครับดินเรานะครับสามารถมันก็จำแนกได้ในประเทศของเรานะครับแล้วก็จะมีอยู่ ชุดดินก็จะมีอยู่ตามลักษณะทางเคมีทางกายภาพ นะครับก็จะมีอย่างเช่นนะครับ ก็จะมี ชุดดินโคราชนะครับชุดดินลำปางชุดดิน ยะลานะครับพวกนี้นะครับคือเขาจะ ใช้ชื่อตามสถานภาพที่พบดินนะครับตามสถานที่ที่พบดินนะครับเขาก็จะใช้ชื่อนะครับ แต่ว่าดินแต่ละชุดแต่ละชนิดนั้นก็จะมี การปลูกพืชที่แตกต่างกันนะครับ นะครับเห็นไหมครับดินทรายนะครับดินทรายนะมันจะเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นั้นค่อนข้างต่ำนะครับ เพราะความสามารถในการดูดยึดธาตุอาหารของพืชนะครับน้อยพืชที่ขึ้นบนดินทรายก็มักจะขาดทั้งธาตุอาหารและน้ำนะครับ ส่วนดินแดงนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับจะเป็น สีของออกไซด์ของเหล็กและอลูมิเนียมนะครับ แสดงถึงการที่ดินมีพัฒนาการสูง และผ่านกระบวนการผุพังมานานนะครับ เป็นดินที่มีการระบายน้ำดีแต่มักจะมีความอุดมสมบูรณ์ไม่สูงนักนะครับ ส่วนดินสีแดงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นดินที่ออกไซด์ของเหล็กหรืออลูมิเนียม ไม่มีน้ำเป็นองค์ประกอบนะครับ ส่วนมากนะครับ ดังนั้นนะครับ พอเราเอามันสำปะหลังที่เปลี่ยนดินนะครับ มาปลูกนะครับในปลูกจากดินแดงมาปลูกดินทรายจากดินทรายไปปลูกดินดำนะครับ ความเจริญเติบโตของเขานะครับ มันก็ จะ ทำให้การเจริญเติบโตนั้น รวดเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่า สังเกตนะครับ อยากจะให้สังเกตในการดูต้นมันนะครับ ต้นมันที่เกิดในดินแดงนะครับ ก็คือต้นมันที่เกิดในดินแดงนะครับ จะเป็นต้นมันที่มีลักษณะแข็งนะครับ แต่จะไม่ค่อยอวบนะครับ จะไม่ค่อยอวบ ส่วนต้นมันที่เกิดในดินทราย คือดินที่มีความชื้นสูงนะครับ จะค่อนข้างอวบน้ำนะครับ แต่จะไม่ค่อย แข็งนะครับหมายถึงว่าเปลือกนอกจะไม่ค่อยแข็งนะครับ คราวนี้เมื่อเรามา นำแต่ละสายพันธุ์มาปลูกนะครับ เปลี่ยนหมายถึงว่าเรานำแต่ละ พื้นที่ดินแต่ละพื้นที่มาสลับเปลี่ยนการปลูกนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ครับเห็นไหมครับ ดูความใหญ่ของเขานะครับ ดูความใหญ่อันนี้เอาดินทรายนะครับ เอาดินทรายมาปลูก เอาดินทรายมาปลูกดินแดงนะครับ ดินทรายนะครับมาปลูกดินแดง ดูความถี่ของตานะครับ แล้วก็ดูความใหญ่ของเขานะครับ แล้วเรามาดูความแตกต่างที่เห็นได้ชัดนะครับ อันนี้เป็นมัน2แปลงนะ แปลงซ้ายมือนี่จะเป็น มันเปลี่ยนดินนะ หมายถึงว่าเอาดินทรายมาปลูกดินแดง ส่วนมันทางขวานะครับ เอาแปลงนี้เอาดินแดงปลูกดินแดงนะครับ ดูความแตกต่างของเขาครับ อายุมันเท่ากันนะครับ6 เดือนกว่าเท่ากัน แต่ดูความใหญ่นะครับ ดูความใหญ่แล้วก็ดู ความสมบูรณ์ของลำต้นนะครับ ดูความสมบูรณ์ของลำต้น แล้วก็เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับ จะเห็นได้ชัดมากนะครับ เห็นได้ชัดมากนะครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับ ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่านะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าในดินแต่ละชนิดเนาะมันไม่เหมือนกันแร่ธาตุมันไม่เหมือนกัน แล้วก็ค่า pH ของดินมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ค่า pH ของดินมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ค่า pH ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ค่า pH ก็คือความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับ เราจะเรียกกันว่าค่า pH นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ค่า pH ของดิน ทั่วไปนะครับ มันจะอยู่ในระยะแค่5ถึง8นะครับ แต่ตัวเลขของเขานั้นมันจะอยู่1ถึง14นะครับ1ถึง14ค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ จะอยู่1ถึง14แต่โดยทั่วไปนะครับ ในดินของเราของเกษตรกรนะครับ จะอยู่ในราวๆ5ถึง8นะครับ ไม่เกิน8นะครับนะ ก็คือค่า pH ของดินที่มีความเหมาะสมที่สุดต่อการเจริญเติบโต แล้วก็การละลายของธาตุอาหารในดิน นะครับจะต้องอยู่ในปริมาณ 6-7 เท่านั้นนะครับ จะต้องอยู่ในปริมาณ 6-7 นะครับถึงจะ ทำให้พืช มันสำปะหลังของเราเจริญเติบโตได้ดีนะครับดังนั้นนะครับเมื่อเราเปลี่ยนจากดินทรายมาปลูกดินแดงนะครับจากเปลี่ยนจากดินทรายมาปลูกดินแดงนะครับ ในแปลงดินทรายของเรานั้นอาจจะค่า pH ไม่เหมาะสมนะครับค่า pH ไม่เหมาะสม เรามาปลูกดินแดงในแปลงที่มีค่า pH เหมาะสมนะครับมันก็จะได้ลักษณะนี้เห็นไหมครับมันก็จะได้ลักษณะนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับการเกษตรเนาะมันก็ต้อง สำคัญนะหัวใจของการเกษตรสำคัญก็ต้องอยู่ที่ดินนะครับเราสังเกตไหมว่า ทำไมเราปลูกพันธุ์เดียวกันแปลงเราติดกันนะครับดินเราชนิดเดียวกันแปลงติดกันสายพันธุ์เดียวกันใส่ปุ๋ยตัวเดียวกันนะครับแต่ทำไม หัวปริมาณหัวหรือว่าความดกความ ใหญ่ไม่เท่ากันนะครับนะ ก็มันจะอยู่ที่ดินด้วยนะครับมันจะอยู่ที่ค่า pH ด้วยนะครับอันนี้ผมจะพามาดูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นดินทรายนะครับเอาดินทรายมาปลูกดินแดงเห็นไหมครับเอาดินทรายมาปลูกดินแดง ดูความใหญ่นะครับดูความใหญ่ของหัว ขนาดของความกว้างของหัวครับความดกครับพูดถึงความดกนะความใหญ่นี่ก็ต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ เปลี่ยนดินนะครับ ถ้าเปลี่ยนดินถ้ามันเปลี่ยนดินมันจะมีอยู่ สองสิ่งที่สำคัญคือ1การขยายขนาดของหัว หมายถึงว่า อาจหัวอาจจะยาวออกไปอีกนะหรือไม่ก็ความดกของหัวแล้วก็การเจริญเติบโตของลำต้นที่ดีนะครับก็หมายถึงว่าถ้ารากดกนะหัวก็ได้ปริมาณเยอะนะครับเห็นไหมครับหัวก็ได้ปริมาณเยอะ ส่วนความใหญ่ก็ต้องขึ้นอยู่กับการดูแลอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าจะมาเปลี่ยนดิน เอามันเปลี่ยนดินแล้วหัวจะใหญ่เลยไม่ใช่นะครับแต่เปลี่ยนดินรับรองนะครับว่า อัตราการเกิด ของต้นมัน จะค่อนข้างเกือบ 100% นะหมายถึงว่างอกดีนะครับพูดง่ายคืองอกดีแล้วก็ความดกนี่สุดยอดครับความดกสุดยอดนะความดกสุดยอดนะครับเพราะว่ารากตึมความดกก็เยอะนะครับแล้วก็ต้นมันหรือว่าต้น พันธุ์ของเราก็จะ มีความสมบูรณ์ตาถี่นะครับแต่ความใหญ่ก็ต้องบอกนะครับขึ้นอยู่ที่การดูแลนะครับขึ้นอยู่ที่การดูแลนะครับมันก็การเปลี่ยนดินนะมันก็เหมือนเปรียบเสมือนกับ เรานะเหมือนเรานะเหมือนเราที่เรา กินอาหารต่างๆมาแล้วมันกินจำเจนะครับนะพอเรากินจำเจ พอเรากินจำเจแล้วเรามาเจออาหารอีกประเภทหนึ่งที่เราชอบนะครับเราก็กินได้เยอะร่างกายแล้วก็สมบูรณ์นะครับไม่เหมือนกับที่เรากินอยู่บ้านนะเรากินแต่อาหารที่จำเจจำเจน้ำพริกน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาทู กินได้เยอะก็จริงครับแต่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายนะครับมันสำปะหลังเปลี่ยนดินก็เหมือนกันเห็นไหมครับผมพามาดูความดกอันนี้คือความดกครับอันนี้ใช้ดิน อันนี้ต้องบอกก่อนครับอันนี้ใช้ดินทรายมาปลูกดินกรวด นะครับใช้ดินทรายมาปลูกดินกรวดดินกรวดแดงนะครับดินกรวดแดงดินกรวดแบบละเอียดนะครับกรวดเล็กๆนะครับ ดินกรวดแดงนะครับกรวดแดงเอาดินทรายมาปลูกดินกรวดแดงนะครับผมนี่แหละนะเป็นคนขนมานะให้นะขนมาให้เจ้าของ ไร่นะแล้วก็เป็นคนปลูกแล้วก็เป็นคนถอนนะครับดูความดก มันจะดกไม่ดกให้ดูที่การวางผ้านะครับ มันจะดกไม่ดกให้ดูที่การวางผ้าอันนี้วางผ้าเราเอาไว้สาดขึ้นรถนะเอาไว้ใส่รถแล้วนะใส่รถเตรียมเอาออกไปขายแล้วดูครับแทบจะไม่มีที่วางเลยครับ อันนี้แปลงนี้แค่9ไร่นะครับ9ไร่นะครับโอ้โห9ไร่ได้ใน โอ้โหแบบสุดๆเลยนะครับ ตกไร่ละ12ตันกว่า13ตันกว่าเลยนะครับ แต่ นะครับแต่ก็ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการเปลี่ยนดินนะ ความใหญ่ มันต้องขึ้นอยู่ที่การดูแลอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่อัตราความดกรับรอง ครับรับรอง 100% นะครับเห็นไหมครับ นะครับดู มันสำปะหลังที่มีความดก นะครับก็ดูง่ายๆนะครับจากคลิปที่ถ่ายนะครับ คือการวางผ้านะครับแทบจะไม่มี ระยะห่างนะครับเพราะมันดกนะมันฟันได้เต็มผ้าเร็วพอฟันได้เต็มเร็วก็คือ ยกมาง่าวสองง่าวมันดกมันก็เต็มผ้าเต็มผ้านะครับเนี่ยครับต้นมันนะครับเห็นไหมครับมันจะไม่ขึ้นต้นด้วยนะครับอ๋อลืมบอกไปอีกครั้งหนึ่งครับว่าโอกาสขึ้นต้นนั้นมีน้อยนะครับมันเปลี่ยนดินโอกาสขึ้นต้นนั้นมีน้อยหมายถึงว่า ทั้งรากทั้งลำต้นแล้วก็ใบนะเขาจะ เสมอกันหมายถึงว่าเขาจะสมดุลกันนะเขาจะสมดุลกันเลยนะครับจากประสบการณ์เลยนะครับนะ โอกาสขึ้นต้นหรือว่าโอกาสบ้าใบนี่มีน้อยนะครับโอกาสขึ้นต้นโอกาสบ้าใบมีน้อยมากนะครับมีน้อยมากมีแทบจะไม่มีนะครับนะ บางครั้งนะครับ เห็นต้นใหญ่ๆอย่างที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะในคลิปที่ผ่านมานะ ในไตเติ้ลในหัวคลิปนะที่ผมให้ดูต้นใหญ่ๆ นั้นนะครับรับรองนะครับว่า หัวใหญ่แน่นอนนะครับหัวใหญ่แน่นอนนะครับเพราะว่า ก็คงจะเกิดจากการบำรุงของเขาด้วยแหละนะเพราะว่าลำต้นขนาดเท่าแขนผมเลยนะเท่าข้อแขนผมเลยนะครับดูความถี่ ของการวางผ้านะครับ ให้ดูความถกให้ดูความดกนะครับให้ดูความดกของการ ใช้มันสำปะหลังเปลี่ยนดินมาปลูกนะครับอันนี้จากดินทรายมาปลูกดินกรวดนะครับจากดินทรายมาปลูกดินกรวดเป็นมันสายพันธุ์89นะเป็นมันสายพันธุ์89นะครับเห็นไหมครับ เป็นมันสายพันธุ์89ก็ต้องบอกไว้ก่อนครับเปอร์เซ็นต์แป้งนะเปอร์เซ็นต์แป้งกับความดกเนี่ยมันก็อยู่ที่การบำรุง อีกทอดหนึ่งนะครับแต่ความดกผมให้ดูความดกนะว่ารับรองดกจริงๆนะครับ ถ้าเราทำได้นะครับสำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่เรา ไม่มีต้นทุนในการใส่ปุ๋ยรองพื้นหรือว่าไม่มีเวลาที่จะฉีดฮอร์โมนนะครับไม่มีเวลาที่จะฉีดฮอร์โมนเร่งรากหรือว่าฮอร์โมนเร่งหัวนะครับ เราสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เรา อดทนนิดนึงคือการขนย้ายนะครับ การขนย้ายจากอีกแปลงหนึ่งหรือว่าจากอีกดินชนิดหนึ่งมาปลูกอีกดินชนิดหนึ่งนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นดินทราย ไปเป็นดินแดงนะครับ ดินอะไรก็ได้ครับ ดินดำไปเป็นลูกรัง ดินลูกรัง ไปเป็น ดินทุ่งนานะดินเหนียวก็ได้ หรือเอาดินเหนียวมาใส่ดินดำอะไรกันอย่างนี้ก็ได้นะครับ ขอแค่ เป็นพันธุ์ มันสำปะหลังเปลี่ยนดินเท่านั้นนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากจะพา มาติดตามผลของการ ที่ใช้มันสำปะหลังเปลี่ยนดินนะครับ ก็ให้ดูความดกนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนอีกครั้งนะครับ ว่าความใหญ่นั้นก็ขึ้นอยู่ที่การบำรุง อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม ให้กับช่องตอง8เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีคอมเมนต์หรือว่ามีความรู้ดีๆนะครับ ก็ฝากความคิดเห็นฝากความรู้ไว้ที่ใต้คลิป ของตอง8ได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับมันหัวดกนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความดกนะครับ ครับผมคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ